แนวข้อสอบวิชาการศึกษาชุดที่ หนึ่ง แบบเน้นๆนะครับ ข้อ หนึ่ง ในการผลิตสื่อการสอนประเภทใดก็ตาม ขั้นตอนที่ต้องทำเป็นขั้นตอนแรกและขั้นตอนสุดท้ายคือข้อใด คำตอบคือสำรวจปัญหาและความต้องการประเมินผลนะครับ ข้อ สอง ท่านจะต้องสอนเรื่องแมลง ท่านควรแบ่งหัวเรื่องตามลำดับอย่างไร จึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับคำตอบคือ รูปร่างลักษณะประเภทวงจรชีวิตมีประโยชน์นะครับ ข้อ สาม สื่อผสมที่จัดเป็นชุดแต่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ที่จะสอนเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นเรียกว่าอะไร คำตอบคือชุดการสอนนะครับ ข้อ สี่ ทัศนสัญลักษณ์คืออะไร คำตอบคือสิ่งแทนของจริงที่มองเห็นได้นะครับ ข้อ ห้า ถ้าต้องการอธิบายระบบทางเดินอาหารของมนุษย์ควรใช้แผนภูมิแบบใดประกอบการอธิบายนะฮะ คำตอบคือแผนภูมิแบบอธิบายภาพนะครับ ข้อ หก ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการ์ตูนต่อการเรียนการสอนนะครับ คำตอบคือทำให้ทราบสัดส่วนของจริงนะฮะ ข้อ เจ็ด วิธีสอนและสื่อการสอนประเภทใดที่สัมพันธ์กับศูนย์การเรียนมากที่สุดนะครับ คำตอบคือการสอนแบบโปรแกรมโดยใช้ชุดการสอนนะฮะ ข้อ แปด เป้าหมายของการพัฒนาผู้เรียนตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คือข้อใด คำตอบคือให้เป็นคนเก่ง คนดี และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ ข้อ เก้า ข้อใดที่สอดคล้องกับความเป็นครูในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ คำตอบคือผู้นำทางความรู้และทักษะในการแสวงหาความรู้และเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ข้อ สิบ เป้าหมายที่สำคัญที่สุดของการประกอบวิชาชีพครูคือข้อใด คำตอบคือการพัฒนาผู้เรียนถึงจุดสูงสุดของศักยภาพนะครับ ข้อ สิบเอ็ด ข้อใดให้ความหมายของแผนการจัดการเรียนรู้ได้ถูกต้องที่สุด คำตอบคือเอกสารที่ครูจัดเตรียมเพื่อในการจัดประสบการณ์ทั้งมวลให้กับนักเรียน โดยฝึกให้นักเรียน ฝึกคิด ฝึกทำ ฝึกจิตใจ เอกสารที่จัดทำขึ้นเพื่อแจกแจงรายละเอียดของหลักสูตรทำให้ครูผู้สอนสามารถนำไปจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนเป็นรายคาบหรือรายชั่วโมงนะครับ ข้อ สิบสอง ท่านคิดว่าสาเหตุใดจึงเปลี่ยนชื่อจากแผนการสอนมาเป็นแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ คำตอบคือ แผนการจัดการเรียนรู้จะเน้นที่การเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ข้อ สิบสาม ความสำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้ได้แก่ข้อใด คำตอบคือ เป็นหลักฐานที่แสดงถึงการเป็นครูแบบมืออาชีพ มีการเตรียมการล่วงหน้า ช่วยส่งเสริมให้ครูได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับหลักสูตร เทคนิค การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม และวิธีการวัดประเมินผล ทำให้ครูผู้สอนนะครับ และก็ครูที่จะทำการสอนแทนเนี่ยนะครับ สามารถจัดกิจกรรมได้อย่างมั่นใจ และมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อ สิบสี่ จัดการเรียนรู้เพื่ออะไรสอดคล้องกับข้อใด คำตอบคือ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนนะครับ ข้อ สิบห้า จัดการเรียนรู้อย่างไรสอดคล้องกับข้อใด คำตอบคือ การเรียนการสอนที่จะทำให้บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งไว้นะฮะ ข้อ สิบหก จัดการเรียนรู้แล้วได้ผลตามที่ต้องการหรือไม่สอดคล้องกับข้อใด คำตอบคือ ตรวจสอบว่าผู้เรียนบรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งไว้หรือไม่นะครับข้อ สิบเจ็ด จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เน้นความสามารถทางสมอง หรือความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาหรือทฤษฎีเป็นจุดประสงค์ในด้านใด คำตอบคือในด้านพุทธิพิสัยนะครับ ข้อ สิบแปด จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติที่ต้องลงมือทำเป็นจุดประสงค์ในด้านใด คำตอบคือด้านทักษะพิสัยนะฮะ ข้อ สิบเก้า จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เน้นคุณธรรมหรือเจตคติหรือความรู้สึกในใจเป็นจุดประสงค์ในด้านใด คำตอบคือในด้านจิตพิสัยนะครับ ข้อ ยี่สิบ นักเรียนมีความรับผิดชอบแปรงฟันทุกครั้งหลังอาหาร ท่านคิดว่าเป็นจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมในด้านใด คำตอบคือในด้านทักษะพิสัยนะฮะ และพบกับแนวข้อสอบวิชาการศึกษาในชุดที่สองแบบเน้นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ